อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เอ็มบัปเป้ชัดเจนปิดโอกาสซบปืน คีเลียน เอ็มบัปเป้ออกมาบอกไม่ย้ายไปร่วมงานอาร์เซนอลหลังถูกแฟนบอลถามเรื่องดังกล่าว กองหน้าวัย 25 มีกระแสข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากสื่อทั่วยุโรปรายงานว่านักเตะแจ้งเรื่องไม่ต่อสัญญาให้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อย และกำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อการประกาศอย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นกระแสข่าวระบุได้ว่าเอ็มบัปเป้เตรียมตกลงร่วมงานกับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า ซึ่งตอนนี้กำลังหารือสัญญาส่วนตัว ล่าสุดมีแฟนบอลรายหนึ่งสอบถามหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสถึงโอกาสย้ายไปร่วมงานกับอาร์เซนอลหลังมีข่าวว่าเดอะกันเนอร์พร้อมเสนอสัญญาให้พิจารณา ไม่มีทางไม่มีทาง เอ็มบัปเป้ระเบิดเสียงหัวเราะก่อนตบประโยคดังกล่าว ซึ่งแฟนบอลรายดังกล่าวไม่ยอมแพ้ได้สอบถามสาเหตุที่เอ็มบัปเป้ได้ปฏิเสธ เอ็มบัปเป้กล่าวว่า เพราะที่นั่นมันหนาวเกินไป คำตอบที่ออกมาทำให้คนรอบข้างในเวลานั้นหัวเราะกันยกใหญ่ และยังกลายมาเป็นไวรัลในโลกโซเชียลหลังมีการนำคลิปนี้มาเผยแพร่ นาโปลียังลุ้นโอซิเมนฟิตพอเป็นตัวจริง วิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรีย ยังไม่มีความแน่ชัดว่าจะพร้อมลงตัวจริงเกมเยือนอินเตอร์มิลานวันอาทิตย์นี้หรือไม่ โอซิเมนมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อไม่สามารถลงซ้อมได้ในวันพฤหัสและวันศุกร์ก่อนกลับมาลงซ้อมกับทีมได้ในวันเสาร์แต่ก็เป็นการซ้อมในบางส่วนเท่านั้นแม้ในที่สุดจะมีชื่ออยู่ในทีมของฟรานเชสโก คาโซนาที่ออกเดินทางไปสนามซานซิโร่ก็ตาม กองหน้าทีมชาติไนจีเรียยังต้องใช้เวลาที่เหลือแยกตัวซ้อมกับโค้ชตามลำพัง ทำให้มีข้อสงสัยอย่างมากว่าโอซิเมนจะฟิตพอที่จะเป็นตัวจริงในเกมเยือนจ่าฝูงอินเตอร์มิลานว่าที่แชมป์เกาโชในฤดูกาลนี้หรือไม่ หากโอซิเมนได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่ฟิตพอที่จะเป็นตัวจริง คาดว่าจะให้โจวานนี่ ซิเมโอเน่มีชื่อเป็น 11 คนแรกแทน มากกว่าจะเลือกจาโคโม ลาสปาโดรีที่เหมาะเป็นกองหน้าริมเส้นมากกว่า อีก 2 ตัวหลักในแนวรุกไม่มีปัญหา ควาเลสเคเลีย และโปลิตาโนพร้อมเป็นทีเด็ดในการสร้างสรรค์แนวรุก โจวานนี่ มาตุเซโล กุนซือชั่วคราวของลาซิโอเผย นักเตะทุกคนรู้สึกโล่งใจหลังบุกชนะโฟซิโนเน่ 3-2 ในศึกเกาโชซิลาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อเราคว้าชัยชนะมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยวิธีที่เราลงสู่สนามในวันนี้ พวกเรารู้สึกว่าความกดดันบนไหล่ลดลง เด็กๆไม่ได้แพ้เกมโดยตั้งใจ พวกเขามีปัญหาในสโมสรที่ซับซ้อนในการทำงาน พวกเขาแสดงเหตุการณ์ตอบสนองทางอารมณ์ในวันนี้ ด้วยการจ่ายบอลผิดพลาดง่ายๆ พวกเขามีความสุขที่ชนะเกม มันเป็นเกมที่ยาก ทุกคนรู้สึกโล่งใจที่เก็บชัยชนะได้สำเร็จ